เราต้องไปเล่าให้เพื่อนฟังไงว่าเรามา
ดูกัน ยายยาย
อ้าว
หลบหลบกล้องด้วยค่ะ
อะไร
เต็มจอเลยค่ะ
โอ้ยอย่าบังกล้อง
สนุกไหมคะ แม่มีสิบบาท
สวัสดีค่ะน้องสวยสวัสดีพี่แตนสวัสดีค่ะ
ถ้าลงนึกว่าไปไปสาดน้ำให้หลานอยู่
มาเที่ยวทะเลน้องสวย ไม่มีแดด มันน่าจะค่ำแล้วแหละเนาะ
เอาแล้ว
ยายยาย
กำลังจะเอา
จ้า สวย คนไม่ค่อยเยอะ คนไม่ค่อยเยอะ
กล้องไอ้คลิปแต่มันนั่นโคตรเฟกเลยเด้แต่งอยู่
สวัสดีค่ะพี่อากี้นะจากน้องสวยนะคะ
กล้องหายมาเรียวเลยเด้ แบบใส่วิ่งวิ่งเหมือนออกมาจาก Photoshop เลยอ่ะ
อ้าวค่ะก็ต้องแจ้งค่ะน้องสวยอะ
เออคุณนาตังคุณนา
นี่ <laughs>
จะเริ่มส่งวิดีโอมาให้หาด้วย
พอมาแจ้งมาจะ
ขอบคุณค่ะ สอง love ค่ะ
แล้วกิสไปนอนโรงแรมกำนันเมื่อไหร่
ฮัลโหล Japan
ก็รู้แล้ว
โอไฮโอฮิโรกิซังโอไฮโอ
บ่แม่นนาเช็คเอาท์ก็ระบอก เช็คเอาท์นี้กันเนอะ
こんばんはใช่ไหมพูดถูกไหม
อะไรทำไมไปตบมือกันอ่ะ
ขายปลาหมึกนะปลาหมึกย่าง ฉันได้กินฉันก็เมาแล้ว นี่ขายนี่ด้วยล่ม เอ้ยไม่ใช่สีว่าวโอ้ ล่มพะสัน มีว่าวด้วยนะนี่มีนกด้วยนี่นกนกบินเนี่ยนะ <laughs> ไม่รู้ รู้แต่คำปลาย อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่ คำปลายคำปลาย <laughs> บ่คำกกเด้คำปลาย ท้องฟ้ากำลังสวยแม่นแม่นน้องสวย มันบ่มีแดด กำลังโอเคเลยอ่ะน่าเล่นน้ำเนี่ยแต่บ่ได้เอาชุดมา ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน กะจะไม่ลงนั่นแหละก็เลยไม่เอามา คำปายชนแก้ว โอ้
ที่แหล่แต่ว่า
thank you so much ฮิโรกิซัง
แหล่เลยเนี่ย
สองร้อยเยนโอเค thank you
มันจะต้องไป
พี่แมวหนูได้ค่าขนม นี่ฮิโรกิซังให้ค่าขนม นี่ thank you so much ได้ค่าไปซื้ออะไรนะ กางเกงเจเจไป ลงเล่นน้ำ thank you ฮิโรกิซัง ได้ค่าไปซื้อกางเกงเจเจ ลงเล่นน้ำแล้ว คนไม่เยอะ วันนี้คนไม่เยอะ โล่งๆหาด เนี่ยอากาศประมาณนี้แหละลงเล่นน้ำไม่ดำ เย็นดีด้วย ทะเลที่ไหน ที่หาดชะอำจ้าน้องสวย ชะอำจ้ะ เงือดหลายไม่เอากางเกงไปเอ้าข่อยก็ว่าสิบ่มาเล่นเนาะยาย ข่อยว่าสิบ่เล่นไหม อากีฉันมาตั้งแต่ ออกมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าอ่ะมาถึงนี่บ่ายสองอ่ะ ก็คิดดู คือน้ำมันน้ำมันท่วมไหม รถมันก็เลยติดโอ้ยสัวจะออกจากกัน พระรามสองได้สวัสดีค่ะพี่นาดาสวัสดี สวยเนาะอากาศดีดีเนาะ ไม่มีใครลงเล่นหรอกหมาดำก็ไม่ได้เล่นหมาดำนอนแอ้งแมงอยู่นะ
มาดำสายเตะ
หมาดำนอนตีพุงอยากเห็นหมาดำไหม
ดำมากตอนนี้ ดำดำจนไม่มีราศีละ
เดี๋ยวให้ดูหมาดำ
ยิ่งดำยิ่งแหล่ยิ่งไม่มีราศี
ขยายภาพเลยนะ
มาก แร่เอ็นเอ็น
<laughs>
<laughs> อะไรคือแร่เอ็นเอ็น
หมาดำหมาดำ เขาบอกว่าไปหาดเจ้าหลาวน่ะจะสวยเขาว่างั้นน่ะ
โมไม่ไก่
แต่ว่ามันไกลเนาะ
เหนื่อยเลย
ขนาดนี่อยู่นี่แค่
เดินตั้งห้าชั่วโมง
รถติด รถมันติดเฉยๆ ถ้ารถไม่ติดนะแป๊บเดียวถึง
ห้าชั่วโมงจังหวัด
สามชั่วโมง อืม
คันคันสายกินอยากกินหยังต้องไปก็ไปกิน
แมน
กับข้าวเป็น
สวัสดีค่ะพี่นาดานะคะจากน้องสวยนะคะ คนไม่ค่อยมี โอโอเลีย คุณอาเลีย เดี๋ยวนะ
เหลือกล้วย พระรามสองใช่ครับ พระรามสองประมาณจะของ
เขาลงเขาลงข่าวอยู่อะเจ๊ แล้วเราตอนมานะบูยังบอกว่าน้ำท่วมเลยอ่ะ
มันบ่แม่นพระรามสอง
แต่ว่ามันมันแห้ง มันแห้งแล้ว
แต่ถนนพระรามสองนั่นแหละแต่ว่า
เออ แต่ว่ามันทำให้เราติดมากเลยนะ ลุกขึ้นนั่งก่อน bye bye thank you ฮิโรกิซัง bye bye ไปแล้ว เรือ
เนี่ย เห็นไหม การลง ขับมาพ่อให้หนูไปแลกเงินก่อนเด้อ
ปล่อยให้ฉันหิวใจ ของเธอได้ไหม
Somebody watching me.
ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม เดี๋ยวเห็นทะเลเราเห็นคลื่นก็อยากร้องเพลง <laughs> เห็นทะเลเห็นคลื่นแล้วก็อยากร้องเพลง ถ่ายคลิปไปเอาไว้บ่หรือคลิปยาวไหม เอาไว้ปล่อยแบบเท่ๆอะ ร้องเลยบัว เธอบ่ต้องมายุอากิต้องมายุ สวัสดีค่ะเสียเจ ฉันร้องอีหลีเด้ฉันยังเป็นคนบ้าอยู่ บอกให้ร้องเพลงฉันก็ร้องเลยเด้นะ บ่บ่ว่าซั่น โอ้ยจะเว้าเรื่องการพนันอะไรฉันตีดัมมี่จนสอดแจ้ง
ฉันได้ตังค์
น้อง มีมีน้องสาว มีพี่แมว มีพี่เขย มีเรา นั่งตีดัมมี่กันสามคนสี่คน <laughs>
จะมีโบสามเด้อสี่คน
สี่คน
เออ
สอดแจ้ง ไม่ใช่ดิตีสี่เนาะ
สี่ห้า
ตีห้า <laughs> นั่งตีดัมมี่กันตีห้าพี่น้องปาร์ตี้เมื่อคืนนี้
ตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่ม จนว่าตีห้าสองคืนซ้อนเลยเว้ย
ไม่ได้เล่นนาน น้องมันน้องมันมามันก็เลยไปซื้อมาแล้วเออมันเล่นกัน สังสรรค์
ชับ
อืม
พันธมิตรครอบครัว
สังสรรค์ในครอบครัว ใครได้ก็ไม่เป็นไรเราก็กินด้วยกันนี่แหละ แบบเล่นม่วนๆอย่าลอง ถ้าร้องฉันจะวิ่งออกจากทะเลฝุ่นอะลงเข้าไปในทะเลฝุ่นอะ ลงไปลึกๆฝุ่นอะ แล่นลงไปเลยเจ พนันฉัน คือ ปิ้งไผ่นี่แหละ คือคือปิ้งไฟนี่แหละ สวัสดีค่ะน้องแซมมี่สวัสดีค่ะ ขอบใจจ้าน้องแซมมี่ ว่าก็อยากเล่นน้ำด้วยเนาะ ฉันขาเปแบกิ ฉันนั่งเล่นนั่นแหละ ไม่รู้นั่งอีท่าไหนขากระเพกอีกแล้ว <laughs> ตุ้มมองบวมอีกแล้วแม่ตรงขาที่มันหักมันแม่ ไม่ได้ย่างกระเพกเอา โอ้ยเงือดไหล เอาจริงเหมือนเหมือนกับวันนั้นน่ะ ที่เราไปสนามหลวงแล้วก็กระเพกไป วันนี้เราก็กระเพกมาอีก กระดูกที่มันหักน่ะเรานั่งทับมันไงแล้วมันแล้วทีนี้มันก็เลยปวด บวมขึ้นมาแล้วนะ พี่อากีสวัสดีครับจากน้องแซมมี่ เอ๊ะเราจะเดินถ่ายคลิปก็เดินลำบากมันมันภาพมันจะสั่น ต้องยืนซื่อๆ เอาสิมีไผลงน้ำบ่เนี่ย
ตรงนี้แล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหมเขาอาบน้ำกันหมดละ ก็ลงขึ้นมากันหมดแล้ว
เนี่ยจะ
นั่งทับนั่งทับมันบ่ได้
เข้าห้องน้ำ
นั่งทับมันแล้วมันก็จะปวด
เสร็จจะเข้าห้องน้ำมันเล่นน้ำนะกูปวดเมื่อย
อีกจัก อีกสักสามนาทีเนาะไลฟ์สิบห้านาทีพอเนาะ เดี๋ยวแบตมันจะหมด
โอ้ยอยาก ต้องไปอาบน้ำ
มาเอาอหย่างลืมบ่ลืมเสื้อผ้าบ่
มีลูกมีลูกกระทั่งสิละขนาดผู้เดียว
น้อยแท้สั่น ฉันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาฉันถือเอาเนี่ย ชอบทะเลไหมอากีชอบทะเลไหม เสียงคืนแห้งๆเดี๋ยวสิลงไปถ่ายคลิปข้างล่างอยู่ ถ่ายคลิปเอาเสียงทะเล
ทำไมมืดล่ะ
มันย้อนไงเจ๊แต่มัน
ใช่ฟ้ามันมืดนะ
อืมมันมันมันก็มืดอยู่
เนี่ยฟัง สบาย
กินอย่างลำไยก็ดูดเจ็บ
ปู
ๆเข้มไหม
ยำปูม้า
อ๋อ
ลูกสาวจะสั่งเลยกินน้ำจุ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
สวัสดีค่ะนานสวัสดีค่ะ น้องหนาน
ฝนจะตก
บางกล้องบางกล้องบางกล้อง อยู่ตรงกล้องพอดีพอดี เขามาอยู่ตรงกล้องพอดีพอดี ขอบใจจ้าน้องนาน สิลงแล้วเด้อบาดนี้เด้อสิบห้านาทีล่ะ ฝนจะตกเลยอ่ะ ไม่มีแดดเนาะ
อืม
อืม คนจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะ ขอบใจน้องหนานอากิ น้องแซมมี่ เจ น้องสวย
เปลี่ยนบรรยากาศป่วย
ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
เปลี่ยนบรรยากาศ